สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว Yulgang วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการหาเงินต่อวันกันนะครับ ที่ชาวชาว Yulgang สามารถทำกันได้ สิ่งแรกที่ทุกคนต้องมี หินตีบวก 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 นี่เลย ของชิ้นนี้นะครับ ที่จะเป็นสิ่งที่เราจะหาเงินกัน นี่คืออันดับหนึ่ง อันดับสอง ชุดแดง หรืออาวุธแดงนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เราจะทำในการหาเงินที่เขาเรียกกันว่า สว่างใสนะครับ นี่คือสว่างใส สิ่งที่เราจะทำกัน เซิร์ฟร้อยเก้าสิบเก้าขายอยู่ที่เม็ดละสี่บาท ถือว่าแพงเอาเรื่อง การที่เราจะทำสว่างได้ เราต้องตีอาวุธ อาวุธหรือชุด ให้ติดบวกหกแล้วไปย่อยเอานะครับ ต้องเป็นชุดหรืออาวุธที่เลเวลหกสิบขึ้นไปด้วยนะ ถึงจะทำได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน ว่าเราจะหาเงินจากตรงนี้ได้กี่บาท ซึ่งผมอาจจะ ผมมีอยู่สอง สองพันเม็ด ผมอาจจะทำไปสักพันเม็ด แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะได้สักกี่บาท ไปลุยกันเลย โอเค มาสรุปสิ่งที่เราทำกันได้ก็คือสว่าง สิบสอง ก้อน สิบสอง ก้อน ก้อนละ สี่ บาท ก็เป็น ก็ตก สี่สิบแปด บาท นี่ สี่สิบแปด บาทแล้วนะครับ สี่สิบแปด บาท อ๋อ มันมีอันนี้ด้วย สี่สิบแปด บาท แต่สิ่งที่เราตีแล้วมันไม่ติดขึ้นหกอะ เหล็กหลอม เหล็กหลอม เฉลี่ยตกอยู่ที่หนึ่งอันละ อันละ ศูนย์จุดหก นะครับ เซิร์ฟผม เก้าสิบสาม อัน ประมาณ ห้าสิบหก บาท ห้าสิบหก บาท บวก สี่สิบแปด ร้อยสี่ บาท วันนี้เราใช้เหล็กไปประมาณ เรา วันนี้เราใช้หินตีบวกไปประมาณ แปดร้อย ก้อนนะครับ แต่เราทำเงินมาได้ทั้งหมด ร้อยสี่ บาท โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ คลิปหน้าจะมาเป็นอะไรติดตามกันด้วยนะครับ